ทำไมคนมีของเขาห้ามลอดเครือกล้วย สวัสดีครับท่านผู้ชม ข้อห้ามคำเตือนหลายอย่างที่คนรุ่นใหม่สงสัยว่าทำไมต้องห้าม ห้ามเพราะอะไร อันนี้หลายคนสงสัยแล้วก็มี FC ถามมา คลิปนี้ผู้เล่าจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อันนี้ถือเป็นเรื่องราวความเชื่อนะ บางคอมเมนต์บอกว่าเชื่อได้ไหม น่าเชื่อเท่าไหร่ อันนั้นถ้าคุณไม่เชื่อก็คือไม่ต้องเชื่อแค่นั้นแหละนะ เพราะว่าเป็นเนื้อหาเรื่องเล่า บางคนท้องถิ่นอื่นเขาอาจจะไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จัก อาจจะไม่รู้จักอันนั้นก็เป็นอีกมุมหนึ่ง อันนี้ขออธิบายก่อนว่าพูดถึงข้อห้ามคำเตือนนะครับ แค่นั้นนะ แค่ข้อห้ามคำเตือนนะครับ พอผู้เราไม่ทราบว่าจะมีเวทมนต์คาถาหรือวิชาอาคมไหนบ้าง ที่เขาห้ามลอดเครือกล้วยอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะ ไม่ทราบได้ครบหมดทุกอัน ที่แน่ๆรู้ก็ประมาณว่าแนววิชาหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันในส่วนหนึ่งแล้วนอกเหนือจากนั้นเราก็ไม่ทราบว่ามีวิชาประเภทไหนบ้างนะที่เขาห้ามลอดเครือกล้วยลอดดงกล้วยป่ากล้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เราขอกล่าวถึงแค่เรื่องเกี่ยวกับว่าลอดเครือกล้วยแล้วกันเนาะอันนี้เหมาะกับผู้ที่เริ่มทำความเข้าใจในแนวทางนี้ใหม่ๆนะครับ ใครที่เข้าใจอยู่แล้วจะเลื่อนผ่านหรือจะผ่านเลยไปรออยู่ป้ายหน้าก็ได้นะ ก็จะขอบพระคุณมากนะครับ มีข้อห้ามคำเตือนว่าห้ามลอดเครือกล้วย หรือใบกล้วย ส่วนมากก็เล่ากันว่า เคยได้ยินมาว่านะเขาก็เล่ากันมาว่า เคยได้ยินมาว่า คนที่เรียนเวทมนต์คาถา บางวิชานะบางวิชานะไม่ใช่ทุกวิชานะครับ เขาจะหลีกเลี่ยงดงกล้วย คือเขาจะหลีกเลี่ยงเอาไว้ก่อนว่างั้นเถอะค่ะเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยงไปทางอื่นได้ก็จะไป กันพลาดว่างั้นนะเพราะเชื่อกันว่ากล้วยถือเป็นต้นไม้อาถรรพ์นะเขาถือเป็นต้นไม้อาถรรพ์นะในความเชื่อของเขานะแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าต้นกล้วยชนิดไหนอย่างไรนะแต่เขาพูดรวมๆว่ากล้วยนะครับต้นกล้วยนะ มีอานุภาพในเชิงข่มอาคมเขาเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะจึงพยายามที่จะไม่ลอดเครือกล้วยกันนะพูดง่ายๆว่าจะไม่ฝ่าดงกล้วยเข้าไป เพราะเกรงว่าอาคมของขลังที่มีอยู่ในตัวนั้นจะเสื่อมถอยลง ความเข้มขลังที่มีอยู่อาจจะลดลง มีไม่เต็มที่เหมือนเดิมนะเคยเหนียว 100% อาจจะเหลือแค่30หรือ20นิดๆหน่อยๆมากกว่านั้นอันนั้นก็เป็นอีกมุมว่ากันไปเนาะ เพราะอานุภาพในเชิงข่มอาคมของต้นกล้วย เขาเกรงกลัวตรงนั้นกันนะแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นกล้วยสายพันธุ์ไหนเขาไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับ แล้วก็ คำว่าห้ามลอดเครือกล้วย เขาไม่อยากฝ่าดงกล้วยเขาอยากหลีกเลี่ยง อันนี้เขา ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ห้ามที่จะจับต้องนะอันนี้คือพูดง่ายๆว่าแค่ห้ามลอดอะ เราจะจับเราจะไปแตะเราจะไปก็ไม่มีปัญหา แค่เพียงแค่ว่าห้ามลอด แล้วมีบางครูเขาก็บอกว่าห้ามเอากาบกล้วยเนี่ยวางไว้บนหัวหรือมาทำเป็นรูปหมวกแล้วสวมใส่อันนี้ก็ไม่ได้นะบางครูเขาก็ห้ามนะครับ คือเขาเชื่อว่า อาถรรพ์ของต้นกล้วยกาบกล้วยเนี่ยมันจะทำให้มนต์เขาเสื่อม เราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเขาใช้วิชาไหนทำไมมนต์ถึงเสื่อมแต่เชื่อกันว่าอานุภาพของต้นกล้วยนี้ก็ไม่ธรรมดา ในความเชื่ออย่างนั้นนะ เขาแค่ห้ามลอดนะไม่ได้ห้ามทำอย่างอื่นนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ บางรายบางวิชาเขาว่านะ บางรายบางวิชาหากจะไปคึกคะนองเตะต่อยต้นกล้วยเอาสนุกสนานระบายความเครียดหรือระบายความ เก่งยโสโอหังของตัวเองนั้น เชื่อว่าเวทมนต์คาถาจะเสื่อมถอยลงทันตาเลยถ้าทำอย่างนั้นนะ เวทมนต์จะเสื่อมถอยลงทันทีบัดเดียวนั้นเลยเขาว่าแบบนี้นะครับจะเป็นผลยังไง จะให้ผลแบบไหนจะกลายเป็นอะไรต่ออันนั้นเขาก็ไม่ได้อธิบาย คิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับว่าเราเรียนวิชาสายไหนมาจากสำนักไหนเขามีผลอย่างไรอันนั้นมากกว่าคงตอบแทนกันไม่ได้เนาะ ต้องว่ากันไปตามแต่ละด้านที่จะเป็น ที่แน่ๆอิทธิฤทธิ์แห่งคาถาอาคม จะถูกแบบลดทอนลงเสื่อมลง แบบฉับพลันอย่างนี้ก็ว่าได้นะเขาว่ากันแบบนั้นนะครับ และเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นปอบหรือไม่อย่างไร นะอันนี้เขาก็ไม่ได้ระบุนะเพียงแต่ว่า ระบุชัดเจนก็คืออาคมจะเสื่อมถอยลงอิทธิอาถรรพ์ที่เป็นของขลังในตัวเรานั้นจะหมดประสิทธิภาพจะด้อยประสิทธิภาพเอานี้ละกันเนาะ สำคัญไปกว่านั้นก็คือใบกล้วยนะ ใบกล้วยที่พาดอยู่บนเครือกล้วย ก็เหมือนดูน่ากลัวสุดเขาว่าอย่างนั้นนะ ว่ากันประมาณนั้นนะครับใบอื่นก็คงจะไม่เท่าไหร่ เขากลัวใบนี้แหละเขาบอกมานะโดยส่วนมากก็ใบกล้วยที่โผล่ไปให้ร่มเงากับเครือกล้วยนี่แหละเขาจะระแวงเขาจึงไม่ลอดเครือกล้วยไงเพราะเขาระแวงใบนี้นะ อันนี้คือบางวิชาบางตำราเขาบอกเอาไว้นะเขาจะรีบเลี่ยงเลยทั้งเครือกล้วยทั้งใบกล้วยนั่นแหละน่าจะเป็นใบที่อาถรรพ์แรงสุดเห็นบอกว่าอย่างนั้น มีความเชื่อโบราณบอกกล่าวเอาไว้ว่าใบตองกล้วยหงำเครือ ใบตองกล้วยหงำเครือก็คือใบที่ยื่นออกไปให้ร่มเงาแก่เครือกล้วย และประเภทหนังเหนียวนี่อย่าริอาจลอดเฉียวท่านว่านะ ก็คือถ้าเห็นแล้วรู้แล้วก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ จับต้องได้แต่อย่าไปลอดก็พอ ใบตองกล้วยหงำเครือ ท่านก็ว่าสามารถมองลอดผ่านใบตองกล้วยหงำเครือเพื่อตรวจสอบผู้หญิงได้ เอาไปเจอคนสวยทำไมเสน่ห์แรงจังเอาไปมองลอดผ่านผู้หญิงถ้ามองลอดไปแล้วเห็นลิงสองตัวกำลังเลียหน้าเลียตาสาวคนนั้นอยู่แล้วก็เล่ากันว่าเธอคือทายาทผีกะของจริงเลยนะนั่น มีสองตัวสามตัวก็ว่ากันไปเล่าลือกันแบบนั้นแหละ เขาว่ากันว่าทายาทผีกะนี่จะสวยเอามากๆเลยนะเสน่ห์แรงเอามากๆโดยเฉพาะตอนกลางค่ำกลางคืนมืดๆค่ำๆนี่ ชายเห็นชายรักชายหลงเลยจะเป็นจะตายจะแย่งกันให้ได้อะไรประมาณนั้นเลยนะ ส่วนมากก็จะได้ผัวรวยๆกันทั้งนั้นแหละเขาว่านะ แต่เขาก็ไม่เคยอธิบายนะว่า จะเอาใบกล้วยงำเครือเนี่ยไปใช้ยังไง ผู้เราเดาว่าน่าจะตัดเอามาเฉพาะใบตองกล้วย แล้ว แหวกใบตองกล้วยนั้น แล้วก็มองลอดผ่าน น่าจะใช่วิธีนี้แหละครับนะเราก็มองลอดผ่านไปว่าผู้หญิงคนนั้นมีลิงเกาะอยู่บ่าไหล่ไหม กำลังเลียหน้าเลียตากันอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้น ย้ำอีกทีนะเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นต้นกล้วยชนิดไหนนะครับอันนี้นะ ก็ขอพูดรวมๆแล้วกันเนาะ และยังมีความเชื่อหนึ่ง ที่คนพูดถึงน้อยมากแต่เขาว่าเห็นผลชะงักเลยนะครับเล่ากันว่าแบบนั้นเลยนะ คือหากคิดจะห้ามฟ้าห้ามฝน ไม่อยากให้ฝนตก คนสมัยก่อนเขาจะให้แม่ม่าย แก้ผ้าปลูกกล้วยกลางแจ้ง นะฟังไม่ผิดหรอกครับแก้ผ้าปลูกกล้วยกลางแจ้ง ด้วยวิธีที่ลักษณะแบบว่าเอาปลายหน่อกล้วยฝังดิน เอาโคนกล้วยเนี่ยชี้ขึ้นฟ้า ก็เข้าใจง่ายๆว่าสลับหัวสลับหาง ปลูกแบบแหกกฎทั่วไปว่างั้นเถอะเขาไม่ได้ปลูกเพราะว่าเขาหวังผลที่จะให้กล้วยเติบโตนะเขาปลูกสิ่งนี้ลักษณะนี้ก็ว่าเป็นการเคล็ดของการที่แบบว่าไม่ให้ฟ้าฝนตกลงมา คือถ้าตกลงมาอาจจะมีผลเสียหายในด้านของ เรื่องของเกษตรกรรมเรื่องของผลผลิตของเขาก็เป็นได้อันนั้นนะ พูดง่ายๆว่าเขาไม่ต้องการน้ำแล้วเขาก็เลยไม่อยากให้ฝนตก วิธีนี้อาจจะไปคล้ายๆกับว่า ปักตะไคร้ใช่ไหมครับบางคนเขาเคยคิดอย่างนั้นนะอันนี้เด็ดกว่าเขาบอกนะ แต่ใครจะเป็นแม่ไม้ล่ะแล้วใครจะกล้าแก้ผ้าออกไปกลางลานแจ้ง เพื่อที่จะปลูกกล้วยในลักษณะที่ว่านี้อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของอีกมุมหนึ่งเนาะเราแค่บอกกล่าวกัน ตามคำบอกเล่า ตามข้อมูลที่มีมาก็แล้วกันเนาะพวกเราคงจะไม่ไปเถียงไปถามอะไรในเรื่องนี้นะครับ ต้นกล้วยเนี่ยเชื่อว่ามีอาถรรพ์เพราะสมัยก่อนพิธีบายศรีพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาพิธีบัตรพลี และก็ในอีกหลายๆพิธี นะในอีกหลายๆอย่าง เขาจะทำกระบะหรือกระทงเนี่ย สามเหลี่ยมบ้างสี่เหลี่ยมบ้างเป็นรางยาวบ้างเป็นรางสั้นบ้าง กว้างบ้างแหลมบ้างก็ได้จากกาบกล้วยนี่แหละครับ เขาไปทำในพิธีนะทั้ง สะเดาะเคราะห์ทั้งพิธีมงคลไม่เป็นมงคลเนี่ย เขาก็จะใช้กาบกล้วยนี่แหละทำเป็นกระทงสมัยก่อนนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ใบของกล้วยตีบนะอันนี้ระบุชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นใบกล้วยตีบเท่านั้นนะคำว่าเท่านั้นด้วยนะใบกล้วยอื่นก็ใช้ไม่ได้ ใบกล้วยชนิดนี้ถูกใช้ในเชิงของการทำเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายคนที่เราหมายตานั่นแหละคนที่เราจ้องเอาไว้ว่าจะจีบเขาว่าแอบรักเขาเหล่เอาไว้ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่มั่นใจในตัวเองก็เลย เขียนชื่อฝ่ายนั้นนะลงบนใบตองกล้วยตีบ แล้วก็เสกเป่ามนต์คาถา กี่จบก็ว่าไปกี่วันก็ท่องไปกี่คืนก่อนนอนก็หยิบขึ้นมาบริกรรมเสร็จแล้วก็เอาไว้ซุกไว้ใต้หมอน ก็หมอนเรานั่นแหละเคยมีคนถามว่าซุกไว้ใต้หมอนหมอนใคร ก็คุณนอนท่องอยู่คนเดียวคุณก็ซุกไว้ใต้หมอนคุณสิครับเพราะในลักษณะนี้เรื่องมันเป็นเรื่องของการแอบรักแอบชอบไม่ได้นอนด้วยกัน นะครับต้องเข้าใจมุมนี้ด้วยเนาะ บางตำราก็บอกว่าเขียนเสร็จท่องเสร็จเอาไปให้วัวกิน บางตำราก็บอกว่าเขียนเสร็จท่องเสร็จครบหมด เผาไฟเอาแต่ขี้เถ้ามาผสมกับ คลุกเคล้ากับข้าว นะข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ จากนั้นก็เอาให้หมากินเขาว่าอย่างนั้น รายไหนรายนั้นจีบสำเร็จทุกรายไม่ว่าหญิงหรือชาย ส่วนในเรื่องตัวบทคาถานั้นทางเราไม่มีให้นะครับ คลิปนี้ไม่มีให้ตัวบทคาถานะ แล้วก็ในสมัยเด็กๆงานศพคุณปู่เขาจะใช้ใบตองกล้วยเนี่ย นะรองพื้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำศพลงไปในโลงสมัยก่อนนะ เขาจะเอาใบตองกล้วยปูก่อน ปูในโลงก่อนนะ การปูโลงปูอะไรนี่ก็เป็นเรื่องของสัปเหร่อเป็นเรื่องของผู้ที่เชี่ยวชาญด้านนั้น เขาก็จะมีเคล็ดมีวิชา มีมนต์คาถาของเขาเขาก็จะทำพิธีก่อนที่จะเอาศพใส่ในโลงนะครับ สมัยก่อนนู้นเนาะ และพวกเราก็สมัยที่เป็นเด็กพวกเราก็เคยเห็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาจะนำกาบกล้วยมาตัดแต่ง พอจะใกล้ถึงวันที่จะเผาทำการฌาปนกิจ เขาก็จะ นำกาบกล้วยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น กล้วยตานีนะเป็นแผ่นใหญ่สีขาวงามทำลวดลายเข้าไปตัดฉลุเข้าไปแล้วนำไปประกอบกับเมรุในการฌาปนกิจศพนะโดยส่วนมากก็นิยมกล้วยตานีมาแทงลายแล้วก็เวลาเผาเขาจะใช้กล้วยทั้งต้นถึง2ต้นเลยนะ ก็ต้นหนึ่งก็จะ 3-4 เมตรอะไรก็ว่าไปต้นใหญ่ๆที่สามารถที่จะหนักๆวางทับศพบนกองฟอน นะเขาจะเอามาเพื่อทับศพนะสองข้างเลย วางคนละฝั่ง เพราะบางครั้งการเผาศพร่างดำๆกำลังไหม้ไฟอยู่นั้นอยู่ๆก็เด้งขึ้นมาบนกองฟอน มันนั่งให้ชาวบ้านเขาขวัญผวาเล่นทั้งอย่างนั้น กล้วยสองต้นนี้ก็เลยมีหน้าที่ที่ทับร่างที่กำลังไหม้อยู่นั้นให้นอนนิ่งไม่ให้ขยับเขยื้อน ไม่ให้มากระตุกขวัญแขกในงานว่างั้นนะช่วงที่กำลังเผาไหม้อยู่นั้นนะ แถวบ้านผู้เล่าสิ่งนี้เขาจะเรียกว่าไม้ข่มเหงเขาจะทำมาจากต้นกล้วยเขาจะไปตัดเอาที่ยาวที่พอเหมาะที่สูงเลยกองฟอนขึ้นไปเพื่อจะได้ทับร่างของศพเอาไว้บางทีเขาก็เรียกว่าไม้ข่มเหงผี นะ บางที่เขาก็จะเรียกว่าไม้ข่มเหงเฉยๆแล้วก็กล้วยเชื่อว่ามีอาถรรพ์ในตัวเกี่ยวเนื่องกับหลากหลายพิธีกรรม บางลัทธิใช้กล้วยบวงสรวงเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขานะบางลัทธินะครับ ประเทศไทยก็น่าจะมีอยู่นะ เราก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกันก็เคยอ่าน หนังสือเจอเคยหาข้อมูลเจอเหมือนกันนะครับ หรืออาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็ได้พวกเราอาจจะจำไม่ได้เนาะแต่อยู่ในแถบเอเชียของเรานี่แหละ อันนี้เรื่องราวก็นำมาฝากกันว่าคนมีของนั้น เพราะอะไรเขาถึงห้ามลอดเครือกล้วยนะอันนี้นำมาเล่าสู่กันฟังก็เลยบรรยายเรื่องอื่นประกอบไปด้วย เพื่อเป็นความเข้าใจนะ ในมุมของความเชื่อ มันอาจจะมีอีกเยอะนะบางความเชื่อก็บอกว่าช่วงที่ลมฟ้าฝนคึกคะนองลมพายุแรงๆให้ใช้มีดแหลมแทงทะลุกล้วยปลายมีดแหลมทะลุอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ลมหยุดพัด เพราะว่าลมพัดมาจะกลัวคมมีดก็จะหยุดลงอะไรประมาณนั้นนะอันนี้เป็นความเชื่อนะ และก็เคยมีคนทำแล้วก็บังเอิญว่าพายุที่พัดแรงๆอยู่นั้น ก็หยุดลง เพราะเขากลัวบ้านเขาพังเขาก็เลยทำ อันนี้มันก็ แล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่ความเชื่อที่ใครเจอมานะครับ นำเรื่องราวมาฝากกันประมาณนี้คลิปนี้ไม่มีตัวบทคาถามานำเสนอก็ต้องขออภัยกัน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่กดติดตาม สวัสดีครับ